สวัสดีครับ ได้มาอีกแล้ว 2 กล่องตอนนี้ Mega Space Molly V1 แฟนผมจุ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้เรายังขาดอยู่อีก 2 ตัวก็คือ อะไรอ่ะ ตัวอะไรนะ Instinct กับ Keith ก็คือ มาลุ้นกันว่าได้หรือไม่ได้ ผมยังไม่รู้ แต่แฟนผมอะแกะไปแล้ว แต่ไม่บอกว่าได้หรือเปล่า ให้มาแกะให้เพื่อนๆดูกัน ว่าจะได้ครบไหม V1 ขาดแค่ 2 ตัว โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าจะได้ไหมผมก็ยังไม่รู้นะ นี่ดูพร้อมกันอ้าว ได้แล้ว Keith Haring นี่ โห สีสวยเลยอะ สีจะเป็นแบบสีออกด้านๆนะ จะไม่ใช่แบบสีเงานะ แต่ก็สวยดี นี่ด้านหลังมีเป็นสัญลักษณ์ของเขาที่เขาแบบออกแบบเขาก็ชอบมีแบบพวกอย่างเงี้ย เนี่ยหน้าแบบนี้เนี่ย นี่ด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์มี Kenny Work มี Pop Mart แล้วก็อย่างไอ้ตรงแท้งเนี่ยของตัว Keith Haring ก็จะมีเป็นแบบข้อความภาษาอังกฤษแต่ตัวมันเล็กมากเลยอ่ะ เป็น Keith Haring Foundation อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ตัวนี้สีสวยครับ ปืน มันไม่โฟกัสอะ โอเคต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งกล่องว่าจะเป็น Instinct ไหม โอเค เป็น Instinct Toy ครับ นี่จะมีตัวเหมือนตัวแบบ เขาเรียกว่าตัวอะไรอะตัวเชื้อโรคเหรอ หรือตัวอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้ติดหลังหัวได้ แล้วก็มีปืน เขาว่าสีสวยมากนะ นี่ไง สีสวยมาก ดูดิ มันจะออกแบบใสๆ เงาๆ ข้างล่างตรงขาก็จะเป็นแบบเหลือบๆ ม่วงๆ เขียวๆ ด้านหลังก็เป็นพิมพ์ Space Molly สวยนะ ตรงหน้าอกด้านขวาของตัวการ์ตูนก็จะเป็นเขียนว่า Instinct Toy ตรงขาก็เหมือนกันครับ Pop Mart แล้วก็ Kenny Work สวยมาก สีสวยเลย เรามาแกะไอตัวนี้ดูดิ มันติดได้นะข้างหลังอะเนี่ย แต่อีกตัวหนึ่งจะติดได้ไหมอะ มันมีให้ติดแค่ตัวเดียวหรือเปล่า ใส่ปืนก่อน เนี่ยจะเป็นตัวแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ด้านหลังเป็นเหมือนเป็นแม่เหล็กดูด มันติดดูดได้ตัวเดียวมั้ง เนี่ยไม่งั้นก็ต้องดูดซ้อนกันแบบนี้ ถ้ากลัวหาย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ครบเรียบร้อย V1 เราได้ครบเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว แถมเราจะได้ตัว Secret มาแล้วด้วย ให้ดูใกล้ๆเลย สวยมาก สวยมาก โอเคสำหรับ V1 เราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครบทั้งหมดนี่ 9 ตัวนี้เราครบหมดแล้ว แล้วก็แถมด้วย Secret เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่เห็น Secret กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวต่อไป จะเป็นตัวไหนจะจุ่มอะไรมา แฟนผมจะจุ่มอะไรมา เดี๋ยวผมจะเอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ